สวัสดีครับ อยู่โอ๋ดั้มซิ่งครับผมครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงบ้านจะรวยครับผมนะครับ นะครับผมถึงตอนหกโมงเช้าครับออกเดินทางตั้งแต่ตีสี่นะครับผม นะครับบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับนี่ นะครับผมก็ขนรถไถมาครับนี่ ครับรถไถ อ้าวใครมาแล้วรถใครมาเนี่ย นะครับก็มากันหกคันนะครับวันนี้ มีโอดั้มซิ่งครับทอทงครับแล้วก็ นอนัทเฮลบรอครับ อ่ะแล้วนี่ใครครับนี่ อ๋อนี่ คนส่งน้ำมันก็มาครับนี่ นะครับ อันนี้ก็คนส่งน้ำมันครับนี่ ขับรถอะไรช้าแท้ นะครับ นั่นก็เป็นเออพี่ ซุปเปอร์ยาวครับก็มาครับมาเที่ยวบ้าน บ้านจะรวยครับผมนี่ครับ เดี๋ยวแมคโครกับต้อมหมอความก็จะมานะครับใกล้จะมาถึงครับผมเนี่ย นี่อันนี้เป็นโรงจิ้งหรีดนะครับนี่ ครับ มากับน้องเป็นหนึ่งครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับโอ้บรรยากาศแถวนี้ดีมากครับ พี่คิงก็ ล้างรถนะครับ มาถึงนี่ก็ล้างรถเลยครับนี่ นี่ครับถึงแล้วครับ ทอทงก็นี่ครับนอนในเปลครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณมาแต่ทางไหน
ฮะ <laughs> ตัวอะไรไม่รู้ไป <laughs> ถึงแล้วถึงแล้วนะครับโอ้มาถึงนี่ขยันครับ
อยู่บ้านไม่
ไม่เป็นใจครับน้ำ <laughs> น้ำ พี่คิงต้องไอ้ลองใส่คุไว้แล้วก็ตักสารออกเร็วกว่าพี่ นะครับไม่สนครับล้างแต่กระทะไว้ก่อนครับ ครอบล้อ เสียหมดเลยโอ้ใครขับเนี่ยพี่
อเล็กครับ
เหรอ นี่เลยขับรถก็ไม่ยอมล้างครับต้องให้ ลูกพี่มาล้าง
ลูกน้องมาล้าง
ขับแต่ก็จอดทิ้งเลยครับเนี่ยโอ้ นี่ครับ
สนิมกินนะ
นี่ครับบรรยากาศบ้าน ตากระยายไปไหนนะพี่คิง
ไปเขมรครับ
โอ้ไปเขมรแต่เช้าแล้วนะ
ไปส่งจิ้งหรีด
โอ้ไปส่งจิ้งหรีดนะครับตากระยาย นะครับรถโอ้โห เล่นแต่ขี้ตม นะครับ พ่อแก่ก็มาแล้วเด็กส่งน้ำมันครับนี่ น้องเป็นหนึ่งครับ นะครับเทรลเลอร์ก็มาถึงเรียบร้อยเลยครับ
นี่เมื่อวานนี่วันนี้แหละที่มันหยุด